ผมชื่อตงกังเฉียง จบปริญญาเอกสาขาสารอาหารสำหรับพืช ดูแลด้านการขยายพันธุ์พืชที่มีสารอาหารสูงแบบบูรณาการ และการวิจัยเพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีการเพาะปลูกของที่นี่ วัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อให้ได้วัตถุดิบจากพืชที่ดีที่สุดจากงานวิจัยของเรา เราให้ความสำคัญเรื่องสถานะทางพันธุกรรม และกระบวนการเติบโตของพืชภายใต้ สาม องค์ประกอบหลัก คือ เมล็ดพันธุ์ดี วิธีการดี แล้วก็ดินดีครับ ตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาอย่างเห็ดหลินจือ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่ดี เราเลือกสายพันธุ์หงฉี่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ชั้นเลิศ สำหรับวิธีการที่ดี เราเลือกไม้เบสวูดที่ดีที่สุด โดยใช้ไม้หนึ่งต้นสำหรับเห็ดหนึ่งดอก เพื่อให้ได้รับสารอาหารและมีพื้นที่สำหรับการเติบโตเพียงพอ รวมทั้งเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่านั้น ดินที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่ง เราเลือกพื้นที่เพาะปลูกในภูเขาอูยี ซึ่งปราศจากมลพิษ ด้วยปัจจัยสามประการนี้ เราจึงมั่นใจได้ว่าวัตถุดิบมีคุณภาพสูงและมีมาตรฐานสูง
นิวทริไลท์จาก Amway